สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปโรงเรียนน้องมี
เรามารับใครคะ
มารับไปดินค่ะน้องยังไม่ได้นอน เพราะว่าน้องยังอยู่นานไม่ได้
โอเค สัปดาห์หน้าน้องถึงนอนใช่ไหมคะ ไป
เรายืนเดินตรงนี้ได้
อากาศร้อนไหมคะ
อากาศร้อนมาก
ร้อนมากเลย
ดูสิแดดเต็มเต็ม
อืม
มันที่เด็กน้อยเล่นสนามเด็กเล่นเลย
ไม่ ไปรีบเดินเลยเร็วน้องงอแงแล้วมั้ง
สงสัยจะ น้องงงเงี้ยปั๊มปั๊มแล้วมั้ง
คิดถึงแล้วมั้ง
ทำไมน้องไม่เข้าแถวอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าแถวค่ะ ยังไม่เปิดเทอม
อ้าวรองเท้าเพื่อนหายไปไหนเท้าเพื่อนกลับบ้านแล้วมั้ง ลิลิน
เอากระเป๋าก่อนไปเอากระเป๋าก่อน ไปเอากระเป๋าก่อน
หนูไปรับน้อง
สวัสดีค่ะคุณครูหน่อยค่ะพอใจสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะไพลินจ้าสวยจ้าสวยก่อน จ้าคุณครูก่อน จ้าครูหญิงด้วยจ้าครูหญิงด้วย ร้องไห้นานไหมคะ
กินน้ำหน่อย
อืม
น้ำหนึ่งขวด
อ๋อลืมเลยอ๋อเท้า เอาไปทำงานด้วย
ไม่ทำงานที่ไหน
สอนอยู่การอาชีพวรินทร์ค่ะ อ่ะใส่รองเท้าก่อน อาทิตย์หน้าเริ่มนอนเนาะ <laughs> อ่ะนั่งลง ค่ะ ร้อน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  ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ กลับบ้านกลับบ้านทางนี้ทางนี้ เอ้ย ลินลิน ทางนี้ค่ะ เอา กลับบ้านค่ะ มันร้อน มันร้อนมันร้อน
ไปเล่นใหม่เลย
บ๊ายบายอะไรคะ
ไปมา
อ๋อบ่ายมอ บ่ายอะไรอีกคะ บ่าย zebra zebra horse อืม giraffe ไหน giraffe อยู่ไหน เหรอ น้องร้องไห้ไหม <laughs> โอ้ยล้ม น้องคิดถึงแม่ไหมคะ ถึง คิดถึงยายหน่อยไหม ถึง ร้องไห้เปล่า <laughs>
แม่ หนูอยากเข้าแล้วก็ฟัง
เดี๋ยวค่อยคุยค่ะ เดี๋ยวค่อยคุย ไป ขึ้นรถ
ไปรับน้องกันวิ่งเร็วมาก
ฮัลโหลไพลินกลับบ้านแล้ว Say hi หน่อย Say hi ร้องไห้ไหมคะ คิดถึงแม่ไหมคะ เอานั่งดีๆนั่งดีๆ พี่พอใจขึ้นไปนั่งคาร์ซีทเร็วๆ